พี่น้อง กี่บ้าสิฮะ ยังไงนี่โตเกียวมิวสิกมาทำอะไรบาร์โฮส บินมาก ฉันแต่ฉันกินแล้วจะอ้วกเหรอมันไม่กินท้อง มันจะกินง่ายเลย
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับสวัสดีครับผมบอสเอลหวานครับผม
เพราะอะไรเป็นแบบนั้นเลย โอ้
คำถามแรกในวันนี้ ไหนชุดนักเรียนญี่ปุ่น อันไหนคือชุดนักเรียนญี่ปุ่น
ป้าน้องบีนัทยังไงนี่น้องบีนัทเบอร์อะไรลูก
ฮะ สองคนสามคน
เบอร์อะไร
ไหนน้ำบอกผมว่าชุดนักเรียนญี่ปุ่น
04ป้าหล่อมาก
วันนี้นะครับถ้าใครไม่รู้นะครับวันนี้เราแต่งเป็น นักเรียนญี่ปุ่น
อันนี้เบอร์อะไรนี่
เพลย์บอยครับผม
เบอร์ไปใส่
คือวันนี้เนี่ยอะไรบ้านคุณอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นู่นเหรอโอ้โห นี่
รอด
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย
เบอร์อะไรนี่
เราใส่มาเป็น
ออนไลน์บ่
แนว
เมาบ่
ออกอนิเมะนิดนึง เบียวๆหน่อย
ออนไลน์ลงโต๊ะพี่ทาทา
เป็นปกติ
พี่ทาทารับชมอยู่
อันนี้นะครับเป็นชื่ออะไรครับชื่ออะไร
สวัสดีครับโซบีนะครับ
ขอเสียงให้กับแดนเซอร์ผมหน่อยครับครูบอลครับผม ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ออฟครับออฟครับ
ขอเสียงให้กับคุณน้องหน่อยครับผม
เสียงแล้วนะ
วันนี้ผมแต่งเป็นชินิจินะ แต่ไม่ให้เขาทายเลยว่าแต่งตัวเป็นอะไรไม่ให้เขาทาย
แม่แซมไปใส่นี่ แม่แซมตกตาบ่
วันนี้ผมแต่งตัวเป็นอะไรครับ ไม่ใช่คนนั้นอยู่นี่
เบอร์อะไรนี่
คนนั้นอยู่นี่
20ปาดเงา
มีลูกดู
ของแถบบ่นี่
เหมือนไหม
<laughs> ไม่ต้องสักก็ดีแล้ว
ไม่ได้นัดกันมาเลยนะ
มันเจ็บปวด
รอบมาโอเค อาจจะเป็นชินิจิออกแนวอสุจิแทน
ไปเลยไปเลย เบอร์อะไรนี่ 58 เบอร์อะไรนี่
เป็นชีอสุจิ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจัดกันให้สนุกสนุกเลย
47
อาจจะฟิตปิงตุงปังนิดนึงนะวันนี้
โอ้
เหมือนที่อยู่
ย
ออกแนวโคตัวมากกว่า
ล่าสุด
เดี๋ยวเราไปดูโชว์ถัดไปดีกว่าขอเสียงให้โชว์ถัดไปหน่อยครับผม
เซ็ตรูปนี้กันแล้ว กินใช้ได้เลย ศิลปินมา ไม่ปล่อยให้ศิลปินเขาไปยืนที่อื่น โดยที่เขาอยู่
อนุญาตนะคะหอมแก้มได้ไหมเนี่ย
พร้อมแล้ว ไลฟ์สดอยู่
บอสจะช็อตไหมคะ
ฮะ ได้ เรามาห้าแล้ว
อย่าเพิ่งไป
ที่ห้ากันไหนเย่
ไม่ห้ามค่ะเอาไม่มีแก้วแก้วอยู่ไหนวะ
เขาจะห้าโอ้ย
เอาแก้วให้บอสหน่อยค่ะ บอสบอกอยากกินเร็วๆมันจะหัก
ไหนคืนนี้ใครโสดบ้างยกมือหน่อย
ให้เลย หิวข่าวบอลลุกมาสิอ้วนลุกเอ้ยมันจะอ้วน
ไหนคืนนี้ยังไงนะ
โอ้ยเมาหลับ
ขอเสียงให้พี่ชาย MPY หนึ่งที
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม แม่
มันเป็นอะไรที่แบบว่า บาดขนจักแร้มากเลยนะ
ปาด
จอดรถปุ๊บกระโดดปั๊บปุ๊บ
60เกินจริงไปเกินจริงมาก
ทันที วันนี้เรามาหลอก
ทางไหนครับ
เขาบอกว่าเราเป็นปี
โอ้ย
เราคือร้องเพลงอะไรครับ
คุณยังมีคนเอาเพลง
บอบบี้คือบอได้เงินวะ
วันนี้มีพวงมาลัยพี่ซันด้วย
โอ้ยบอสพันล้าน
โอ้
แล้วพูดอ่ะ แล้วถือไว้ก่อน
ว้าวขอบคุณครับผม
อ๋อ
พอแล้วพอแล้วมาไหลโพด
วันนี้นะครับต้องบอกว่า
เอาไปให้น้องๆผุดมาต้นไม้ไข่
วันนี้เนี่ยเรามีนักร้องคู่กายเรา
คู่กายเลย
คุณซัน
มาชนมา
แนบสนิทชิดเชื้อ
ต้องบอกว่าเพลงเมื่อกี้เนี่ย
ชน
เพลงเมื่อกี้นี่อาจจะเป็นเพลงที่ทุกคน
ไลฟ์สดนี้
อาจจะได้เคยได้ยินผ่านหูกันมาบ้าง
เอาได้ออกได้ไหม
ใช่
ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ซันเอง
ใช่เพลงไม่อยากให้เอาในคืนนี้ใครอยากได้เหยื่อบ้างฮะ
ร้านฟินคลับโอเคไหมฟินไหม
โอเคค่ะฟินมาก
ยกมือหน่อยเลย
รอไหม
สาวๆพร้อมมาก
อาจจะอยากได้เหยื่อหรือเปล่า
บอสนะหล่อมาก
หาเหยื่ออยู่
จุ๊บได้ปะ
ไหนใครจะเป็นเหยื่อพี่ซันได้บ้าง หัวกลับบ้านก่อน
วางจัดเลยนี่เงียบกิ๊บเลย
เลิศ
เอาเหรอ
อ่ะ
ครับ คือต้องบอกว่าเรามีอีกเพลงนึง
สู
เพลงกาลยา
ใช่เพลงของพี่เอง
ที่สุด
ต้องบอกว่าอาจจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินเหมือนกัน
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราจะขยับจังหวะสามชาติกันหน่อย
วินมาก
มาทั้งทีจัดสรรชาติกับพี่ๆชาวขอนแก่นแล้วกันโอเคไหมครับ
ครับผมอ่ะชาวคุณขับไปกันต่อครับผม
ทิปดีมาก ทิปเลิศมากโอ้พี่สาวเยอะมาก
เฮ้ย
หมดเท่าไหร่นะ
150,000
มา3 วันหมดเท่าไหร่
150,000
น้องชื่ออะไรอ่ะ
น้องเฟิร์สน้องฟางเอ้ยน้องบูมน้องโบ
น้องเฟิร์นน้องสาว
น้องบูมน้องบูมน้องบูม อันนี้น้องบอสเอ้ยไม่ใช่ น้องมิกน้องมิกน้องมิก
น้องบอส น้องบอสอยู่บนห้าง
อ่ะน้องมิกน้องมิก โอ้ไม่เห็นจุ๊บพี่อ้อมเลยอ่ะ น้องมิกไม่จุ๊บพี่อ้อมเลยค่ะไม่มาอีก
อะไรนะ อะไรนะ
น้องมิกไม่จุ๊บพี่อ้อมไม่มาอีก เลิศเลิศที่สุดในขอนแก่น
เห็นไหมล่ะ
เลิศมาก
ยกแน่ยกกินแน่
ยกอีกแล้วสิ นักบก
พอแล้วไปเที่ยวจะประสบงามเนี่ย
เออสู้กันนิดนึงสู้กัน
นิดเดียว
โอ้ยยกมาไหวยกซอยนะยกซอยนะยกหางมันเออ
3 มือเบอร์แสนหาปะนะ โอ้ย ใหญ่ ออกแม่ enjoy เด้อ เมาไหม
ไม่ครับยังไม่ได้กินเลย
ตั้งสติเด้อ เมาไหมนี่
บ่เมาครับ ระดับฟินคลับไม่เคยเมาครับ
อย่าเมามากเด้อ เมายัง
ที่เธอชอบฉันเพราะฉันน่ารัก
ไลฟ์สด
ชิมูชิมู
ชิมิชิมิ
ชิมิชิมิส่งเสียงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันเปลี่ยนฉันไม่เป็นเหล่าเรากินไว้จะห้ากินเหล่ากินไว้ประดับมือนี่
กลับเป็นมาเว
แม่บอสกินไหวแม่ไปจะห้ากูกินเหล้าอย่างเดียว บาร์น้ำฟินขับ กินน้ำปะ ยังตามยังงานไงอีฮานี่ กูเลยสดเด้อ สติค่ะไลฟ์สดค่ะ ไลฟ์สดอยู่ ปาด ปาดหน้าสดค่ะหน้าสด
นี่แต่หน้าสดทั้งนั้น ว้ายน้องเอียน้องเอีย ว้ายแรงมาก
อันนี้แหละอะไรโอ้ย
ว้าย
โอ้ย
โอ้
โอ้ยลูกพ่อโอ้
ย
โอ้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 
อุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ใจ
เขาเสียใจอ่ะ อุ้ย น่าน้อยใจมากอยากสู้ ตรงนี้ ได้ลองเป่าแรงมาก จะได้ว่าสาวสาวน้อยอาสมกันอาละคอยเจ้าก็เรา เอลไว้ผมซื้อ ลูกสาวปลาอกหัก เอาไปเอาไปเอาไป เออ อันนี้อกหักจัดการ ว้าว F29 คือรถคือปัง สกลนครจันเจริญศิลป์
จริงเหรอ
อย่า ซูมใกล้
หน้าฉันคอใคร
มีบ้าง
ไปแต่งหน้าก่อน
น้ำตาไหลพร้อม
อ้าย
น้ำตาไหลพร้อมจริงจ้า
แกมาเบ
ไปกันยาวๆดีกว่าดัน
น้ำตาไหลพร้อมจริงจ้า
Let's go
น้ำตาไหลพร้อม
จะไม่เหมือนนักเรียนญี่ปุ่นเลย
ส่วนตัว
ไม่ค่อยเหมือนนักเรียนญี่ปุ่นเท่าไหร่นะ เอาขึ้นมา เตรียมตัว
ป้าจะเปลี่ยนลุคที่แบบว่า
ตั้งใจค่ะ ไม่อยากแจ้งไปแล้ว
ฉันกินแล้วที่บอกนี้ฉันไม่ไหวจริง รู้สึกไหม
ก็มันไม่กินข้าวไงแล้วมันไม่ได้นอน
กลับยังไงกับใคร
ไม่ฉันกลับกินข้าวค่ะ ฉันอยู่แล้ว แต่ปกติ วันนี้ดู น้ำเปล่า
พี่อยากก็แบบพี่ แมนมาก แมนมาก แมนมากแม่
อันนี้เบอร์อะไรนี่ เบอร์ไปไหนนี่ F08 ไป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 โอ้ยขาคือจอยทอสู เพลงอะไรที่เพลงสั้น หัวเจ้ามาเบิ่งหัวอยู่ด้วย
ฮะ
นี่
ไหนหัว หัวหรือ อะไรคะ สวัสดี ฉันดีใจที่น้องมิกยังผมดำโอ้ มาใส่วิกซื้อหรอคะ ไปไปไปดูออกโย่ เฮ้เฮ้นี่ นี่ เจ้าของร้านมาเองค่ะเอา นี่ ไปไปไปโอ้โห ฮะ เลิก นั่งนั่งแต่แล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ โย่ มาปอ เฮ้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  เยอะเยอะ นี่ อะไร เอาแม่แตมน้ำหอม หอมหอมจีรส เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออ
แม็กซ์ลัน ไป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 
โอ๊ยแป้งที่ถึง
ได้ออกข้าวอีกละ โอ้ย คู่จิ้นเหรอคู่จิ้นเหรอนี่
รักสามเศร้าแล้วเนี่ยรักสามเศร้า
พอไหม
คนแต่ว่าคือคนดูอยู่ไรนะไม่ใช่คน
เอาเรียนหมอมาแล้ว
ได้ต่อ
ปิดได้หมดจุดหัวผัวกินข้าว สนุกกันไหมจ้าสนุกไหมจ้า เอาความจริงเอาความจริง ชอบโกหก
เขาสนุกกัน
เขาสนุก
ที่เห็นพวกเราเหนื่อย
พอเราไม่ สนุก
สนุกกับเรา
ไหนๆก็มาอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวไปฟังเพลงผมกันบ้าง พูดกันเยอะแล้ว ย้ายไปที่ผมสักนิดหนึ่ง
โยกจังหวะ
เป็นเพลงผมที่ไม่เคยปล่อยที่ไหน
เราก็จะร้องที่นี่
ครับผม
วันที่4เจอกันอีกนะที่รักปี7นะ
เพลง
อย่าให้พลาดนะ
ขอเสียงหน่อย
กูดังเรายัง ไม่รู้แหละต้องจัดการให้
ขอบคุณครับ
ไม่มี
แม่อนุค่าแม่อยู่โต๊ะไหน โต๊ะไหน
แก้ว
ไลฟ์สดอยู่ ก็จะเป็นแฟนเหนียวเร็ว
ส่งเสียงมาบ้านเอวหวานดูเสียงหน่อยแล้ว
เย้ เป็นไงบ้าง
ได้ข่าวว่าเมื่อกี้พูดว่าเราโดนหลอกใช่ไหม
ครับ
คุณยังดี คนเป็นนักเรียน
แท็กเลย
กูไปสัมภาษณ์อะไรก็ไม่รู้
เป็นพนักงานบริษัทพนักงานบริษัทเมื่อกี้ไปอเมริกาแล้ว บินไปเกาหลีต่อ
พาไปเกาหลีดีกว่าเฮ้ย ขอเวลาขอเวลา
ขอเวลา ให้10 วิเลยนะ
รีบมานะครับ